สวัสดีครับผมนิวนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ map map หนึ่งที่มีชื่อว่า ลูกหมูน้อยสามตัวสสยองขวัญ นะนะครับนะไป เริ่มเลยช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับนะ ก็ติดงาน ติดงานติดการเรียนนะครับนะ เดี๋ยวพี่เข้านี่เลย <coughs> หาอีกหนึ่งคนนะครับนะ ถ้ามีใครก็ เอ้ย นี่ไงคนนี้ไง นี่ไงคนนี้แหละ คนนี้ที่ใช่ แต่งตัวเหมือนผมเลย นี่แหละ คนนี้มนุษย์กับมนุษย์เล่นด้วยกันนะครับนะ <laughs> กำลังโหลดผู้เล่นนะครับนะ เสียงเบาปะ นี่ผมประมาณนี้นะ อือฮึ ในปัญหาอีกครั้งและตอนนี้ตรงไปในป่าอันชั่วร้ายนี้ หาเตาผิงที่ปลายถนนนะครับนะ โอเคป่ะเพื่อน เพื่อนวิ่งมาเร็ว กระโดดไม่ได้นะครับนะ เอ๊ะทำไมเพื่อนกระโดดได้วะ นี่ไหมเตาผิง นี่แหละ จะเจอกับ ลูกหมูกับหมาป่ามาเป่าบ้านปะ <laughs> นะครับนะ ปฏิสัมพันธ์ โอเค แคมป์ อ่าฮะ แต่เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทุกคนอยู่ไหน มองหาลูกหมูน้อยสามตัวในป่า เอ๊ะ ตรงนั้นหนึ่งใช่ไหม เอ๊ะ พี่เจออีกอีกหนึ่งตัวอยู่นู่น เดี๋ยวพี่ไปทางนี้แล้วกัน เอ๊ะ อีกหนึ่งตัวอยู่นู่นนะครับนะ เดี๋ยวแยกกันหานะครับนะ เอ๊ะ มาดูกันว่าลูกหมู <coughs> ลูกหมูน้อยจะหน้าตาเป็นไง ก็เป็นภาพวาด สอง ดี นะครับนะ หนึ่งละ เสร็จสิ้น หรือว่าเน็ตผมปิง คุยกับลูกหมูน้อย สามตัว โอเคปะตรงแคมป์นะครับนะ เริ่มมืดละ นี่แหละ เน็ตผมก็ตกอะ <laughs> อือฮึเอ้ย มีโล่ความเร็วและกระเป๋า น่าจะต้องให้เติม Robux นะครับนะ เพื่อนเราอยู่ไหน นี่ไงลูกหมูน้อยสามตัว นะครับนะ ถ้าพี่พูดบอกพี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห คุณคือใคร Where are you My car รถของฉันพังตรงกลางป่าแห่งนี้ Peach อ่ะฮะ เราสามารถช่วยได้แต่ก่อนอื่นเราต้องการ โปโปเมต โอเค มันคืออะไร คน อ๋อ ท่อนไม้นะครับนะ เก็บท่อนไม้ โอ้โห กระจายแปดอันนะครับนะ วึบ โอเค ไปที่รถและหาที่จุดไฟ และจุดไฟ พี่ว่าจะต้องมี something แน่นอน something something นะครับนะ จะมีหมาป่าอยู่บนรถหรือเปล่า หรือเปล่า วิ่งไป ที่จุดไฟ โอ้โห ไฟแช็กอันเบลเลอร์เลย แต่จะได้เน็ตปิ้งกันดิ กดคลิกครับ โอเคป่ะ มาวิ่งแล้วเพื่อน โอ้โห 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 เน็ต เน็ต น่าอยู่ที่เน็ตพี่ละ โอ้ no โอ้ no สวัสดี สวัสดี นี่ ตอบกลับไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ คืนที่หนึ่ง อือฮึ เป็นเพื่อน โอ้ no โอเค อ่ะฮะ มีหมาป่าอยู่ในป่า เราซ่อนตัวอยู่ใน จากเขาแห่งนี้หลังหลังต้นไม้ อ่าฮะ เรามีบ้านแต่ทุกอย่างหายไป หมาป่าคนนั้นทำลายทุกอย่าง เฮ้ คุณแซม คุณช่วยเราสร้างบ้านใหม่ได้ไหม แน่นอนเราจะ เราจะนะครับนะ แล้วดูหน้าแต่ละตัวดิ ยอดว่ะ สร้างที่นี่ โอเคก็คือหาฟาง โอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บฟางหมดเลย โอเค ไหนโอโอเคไหนวะ โอเค เก็บต้นไม้นะครับนะ วึบ มีบ้าน ต่อไป อิฐ แต่นี่มืดแล้วนะ โอ้โห อิฐแท่งขาวด้วย เหล็กปะเนี่ย อิดแหละ ไปไปต่อปึ๊บโอเค บ้านนี่แหละปลอดภัย คืนที่สองนะครับนะ ใช้เวลาสองคืนเป้าหมาย อ่ะฮะ เอ๊ะเช้าละ คุยกับหมูน้อยทั้งสามตัว มีอะไรเอ่ยมาคุย ปึ๊บ สวัสดี อ่ะฮะ โอ้โห สวัสดีตอนเช้านะ บางอย่างแปลกเกิดขึ้นเมื่อคืน เราไม่ได้ยินอะไรเลย อ่ะฮะ มันต้องเป็นฝันร้าย อ่าฮะ ว้าว อย่างไรก็ตามเราต้องการเตียงนอนบนพื้นนั้นแย่จริงๆแน่นอน เก็บฟางทำเตียงทำเตียง เอออันนี้แหละคือฟางฟางฟางแบบจริงๆโอ้ มาเป็นเตียงเลย ปึ๊บ โอเค ชิปเรียบร้อยครบ เข้าบ้านก่อนดีกว่า มืดละ อ๋อคุยกับหมูน้อย โอเค คนตรงกลางน่าจะเป็นพี่สุดมั้งแล้วคนซ้ายนี่คือน้องสุดและนี่คือคนกลางหรือเปล่า นะครับนะ ตอนนี้เราได้ช่วยคุณแล้วสามารถซ่อมรถของคุณได้ไหม หรือเปล่าเมื่อกี้แน่นอนใช่นี่คือน้ำมัน ว้าว เอ๊ะ หมาป่านั่น เดอะ เดอะวูฟ มันคือหมาป่าหมาป่าวิ่ง รันนะครับนะ วูฟ คราวนี้คุณจะไม่หนีฉัน ไม่ฉันอะไรปะ หนีบางอย่าง ปล่อยให้พวก เขาจับคุณ อ้าว ก็คือลูกหมูทิ้งเรา อย่าปล่อยให้หมาหมาหมาป่าจับคุณ หมาป่ากับเราก็วิ่ง วิ่งแบบ ความเร็วแบบปกตินะครับนะก็คือวิ่งตรงอย่างเดียวอย่าโค้งถ้าโค้งนี่เราจะเสียท่า ให้ความเร็วเราลดลงนะครับนะ ก็คือ ก็คือ easy นะครับนะง่ายๆ ก็คืออย่าพยายามโค้งโค้งเยอะ โอเคตอนนี้คุณหมาป่าไล่ไล่ผมละ คุณแม่บุ๊บอย่าทำผมเลย ผมยัง ยังเนื้อหอมอยู่ <laughs> โอเค อันนั้น ด่วนเข้าไปในที่บ้านบ้านฟางใน สามสิบวิเมื่อกี้หมาป่าหยุดลงนะครับนะ ปิดแม่งเลย มาดูคุณหมาป่า ไม่เห็นเลยหนึ่ง โอเค นี่ลูกหมูน้อยสามตัวที่ทิ้งเรา เรานี่แบบอุตส่าห์สร้างบ้านให้เขานะครับนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าเพื่อนๆใช่ไหม นะ กดแอดเพื่อนมาแล้วเพื่อน วูฟ ออกไป ออกไป อืมเพื่อนใหม่ ฉันจะหรือฉันจะทำลายบ้านหลังนี้ลง ด้วยกันเป่าแน่นอน โอ้โห ทำลายจริงๆ ชิบหายละ Oh no <laughs> เขาทำลายบ้านของพวกเราอีกครั้ง รีบไปบ้านไม้กันเถอะ เฮ้ยตารู้ไปเลยเหรอ ชี้หายแล้ว เข้าไปในบ้านไม้ในเจ็ดวิ ปิดแม่งเลย โอเค ออกไปออกไป หรือจะให้ฉันเป่าอีกครั้ง นะครับนะ กระจุยแน่นอนบ้านนี้ โอ้โหแล้วเรียงกันอย่างดี บ้านไม้กระจุย ต่อไปบ้านปูน โอ้ no เขาทำลายบ้าน หลังนี้ด้วย นะครับนะ รีบไปบ้านถัดไปอีกเร็ว บ้านอิฐนะครับนะไม่ใช่บ้านปูนเร็วๆนี้ โอเค ไปเพื่อนไปไป นี้หมาป่าน่าจะไม่มีแรงเป่ามั้ง ถ้าพี่จำผิดนะเอาชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนเรา แล้วพี่เปิดเปิดประตูทำไมอ่ะ เชี่ยโอ้ย <laughs> นึกว่าหมาป่าจะเข้ามาเมื่อกี้ อืมไหนลองดู น่าเป่าไม่ได้มั้งอันนี้ หมาป่าน่าหมดแรงถ้าพี่จำผิดนะ น่าจะเป่าไม่ได้มั้ง นี่ไง บ้านหลังนี้ทำด้วยอิฐคุณไม่สามารถทำอะไรมันได้ แล้วฉันจะเข้า โอ้โนพวกเขาหายตัวไปแล้ว นี่พวกเขาไม่สามารถหลบหนีได้ ก็คือปล่องไฟนะครับนะ เชโอ้โน คุณหมาป่า ใจจุ่มๆไปหนึ่ง อยู่ ฉันจะไม่กลับบ้านในตอนนี้ ฉันใช้น้ำมันเผาที่นี่ช่วยชีวิต เรา สิ้นสุดคุณชนะ ชนะบวกหนึ่งและ หมุนบวกหนึ่ง นะครับนะ เอ๊ะ ก็ สนุกดีนะครับนะแมปนี้ โอเคนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปพี่พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับนะ โอเคงั้นก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม